ครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เอกรินทร์ อนุกูลยุทธธนนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษประจำคณะสถาปัตย์นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเราเป็นอาจารย์ที่รวมอยู่ในคณะวิศวกรรมโยธานะครับก็มีตั้งแต่รองศาสตราจารย์ยุพยงเหมศิลปินนะครับ อาจารย์ประเสริฐแสง วชิระพิบาลซึ่งน่าเสียดายว่าท่านก็เสียไปแล้วนะครับท่านอาจารย์ทองพันธ์ภูลสุวรรณตอนนี้ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแต่ก็เริ่มชราภาพมากแล้วนะครับในช่วงก่อตั้งตั้งแต่ปี 2534 นะครับ ทางคณะวิศวะก็ผลักดันให้กลุ่มพวกเราเนี่ยนะครับก่อตั้งเป็นคณะสถาปัตย์ที่แรกเป็นภาควิชาก่อนนะครับเป็นภาควิชาบริหารการก่อสร้างเป็นกิ่งหนึ่งของภาควิชาวิศวกรรมโยธาแล้วหลังจากนั้นท่านรองอธิการวุฒิชัยกบิลกาก็ผลักดันให้ว่าในอนาคตเนี่ยเปิดเป็นคณะเธอจะได้แยกออกจากวิศวะแล้วก็เติบโตในสาขาวิชาชีพแต่ที่สุดแล้วเด็กที่จบออกไปก็จะทำงานร่วมกันนะครับ เราก็ภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกษตรมีคณะสถาปัตย์ซึ่งคนก็งงเดี๋ยวนี้เกษตรมีคณะสถาปัตย์แล้วเหรอนะครับแต่ปรากฏว่าเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับออกไปทำงานประกวดอะไรเนี่ยได้รับรางวัลเยอะทีเดียวตอนนี้นะครับ แล้วผมก็พยายามให้ค่านิยมเขาว่า อยู่ที่ไหนไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราทำอะไรบ้าง นะครับสิ่งที่เราเกิดน่าจะเป็นผลงานและผลงานนั้นไม่ใช่เพื่อตัวเราคนเดียวน่าจะ เป็นผลงานของสังคม นั้นผมจะมีพื้นที่ไว้ให้เขาดูแลตรงนี้นะครับ9รุ่นเนี่ย หัวหน้าแต่ละรุ่นนี่จะต้องแต่ละรุ่นนั้นจะต้องมาปลูกต้นไม้ไว้นะครับ1ต้นเลย นี่คือสร้างแนวทางไว้ก็คือเราเป็นลักษณะของ Green Architecture ก็คือสถาปัตยกรรมสีเขียวซึ่งอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติไม่ใช่เราไปเบียดเบียนเขาเราต้องสร้างธรรมชาตินะครับเราอยากเห็นร่มเงาแทนที่จะเป็นหลังคาโมเนียหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ธรรมชาติได้นะเราลิดกิ่งของเขาแล้วเขาชะลูดขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็แผ่เป็นร่มนะครับ เราคงจะต้องหันมาดูทางด้านสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะเรามีชีวิตอยู่และมีความสุขอยู่ด้วยธรรมชาตินะครับนั่นของผมเนี่ยจะเน้นกรีนมากหน่อยนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำจากธรรมชาตินะครับไม่มีสิ่งแปลกปลอมมากจนไปเกินไปนะครับอยู่ธรรมชาติและใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ reuse นะครับหรือ recycle material อันนั้นคือ material ทุกอันเนี่ยห้ามทิ้ง นะครับเป็นเศษขยะไม่ได้นะมันจะบุบบับบุบเบิบอะไรเนี่ยนะครับเก็บไว้ก่อนได้แล้วลองคิดดูสักวันหนึ่งว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาคือส่วนหนึ่งของคณะเราเขาเป็นสมาชิกของคณะดูซิว่าเราจะใช้เขาไปเป็นประโยชน์ยังไงได้บ้างวันนี้ยังคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรอย่าไปโยนทิ้งนะครับเก็บไว้อย่างนี้ก่อนแล้วสักวันหนึ่งเราจะเห็นวันที่เราพัฒนาคณะลองดูซิว่าไอ้ก้อนอิฐพวกนี้ตัวหนอนพวกนี้เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ ลงมาขัดลงมาเรียงใหม่ในรูปแบบใหม่เนี่ย เราก็ไม่สิ้นเปลืองนะครับทำไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ ทุกอย่างแล้วเขาถ้ามีชีวิตเนี่ยเขาจะภูมิใจว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขาเขายังอยู่กับเราแล้วโดยที่มีฟังก์ชันใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือ reuse นะครับเอามาใช้ใหม่ได้ นะครับ ยุคสมัยมันก็คงต้องเปลี่ยนไปนะต้องยอมรับว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่นี้ก็จะเป็นเด็กซึ่งเป็น IT มากขึ้นอะไรมากขึ้นใช้คอมพิวเตอร์ผมไอเรื่องการ present ทางคอมพิวเตอร์นี่ผมไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปผมอนาล็อกนะครับต้องยอมรับเลยนั้นผมก็บอกคุณบอกก็ว่าพวกคุณเนี่ยมาอยู่ในยุคที่มันทันสมัยนะอุปกรณ์อะไรต่างๆและใช้ให้เป็นประโยชน์และใช้ให้เกิดคุณค่านะอย่างอาจารย์เนี่ยมันรุ่นด้วย freehand ด้วยมือจริงๆนะกระดาษมีอยู่แผ่นหนึ่งดินสอเท่านั้นที่เหลือนี่ใช้ฝนใช้แรงเงานะครับดินสอสีนี่ก็ใช้จนแบบมันแทบจะหยิบไม่ได้แล้วเนี่ยนะทุกอย่างต้องประหยัดหมดแล้วของคุณนี่คอมพิวเตอร์หมดแล้วนั่นก็ต้องยอมรับสภาพนะแต่ ทุกอย่างมันก็มีคุณค่าในตัวมันเองมันมีความประณีตมันมีขั้นตอนในการที่จะ produce มันขึ้นมาอะไรเงี้ยนะแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่ามีข้อดีในตัวของตัวเอง เราอาจจะเป็น นักสรุปหรือนักฉกฉวยที่ฉลาดหน่อยก็คือฟังเยอะๆดูเยอะๆแล้วก็คิดเยอะๆ และสุดท้ายแล้วเราต้องมี direction ของเราว่าเราจะไปทางไหน อันนี้เราจะประหยัดพลังงานนั้นตรงนี้เราก็ชูเอาลักษณะของการประหยัดพลังงานใช้ material ให้มันถูกกาลเทศะนะครับ ใช้ทฤษฎีทำยังไงที่ให้มันประหยัดพลังงานเราก็ได้นั้นขึ้นอยู่กับโจทย์ direction มันต้องชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ต้องแย่งพูดไม่ต้องรีบนะครับ ฟังเยอะๆคิดเยอะๆเพราะว่าทุกคนมีข้อดี เราเป็น ลักษณะของเป็น คนที่ ปรุงแต่งในช่วงสุดท้ายที่จะดึงเอาส่วนดีๆมาเกลาให้กันแล้วก็พาไปถึงจุดหมาย